ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้านางภัทรดาธนูสา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล คุณวุฒิครุศาสตร์บัณฑิต สาขาจิตวิทยาและการแนะแนว จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ กศน.ตำบลศรีสุข ตั้งอยู่ในบริเวณวัดโพสีบ้านลาด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีสุข อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม กศน.ตำบลศรีสุข เป็นหน่วยส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งอยู่ในระดับตำบล เป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชนในชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชนได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ ภายใต้การบริหารงานโดยนายสุภชัย วรรณิต ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกันทรวิชัย ด้านที่หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลศรีสุข มีจำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ดสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยยี่สิบ คน รายงานจำนวนนักศึกษาผู้เข้าสอบกลางภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ดสิบหก คน เข้าสอบ หกสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าสอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน เข้าสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหกหก รวมนักศึกษาทั้งสองระดับจำนวน สองร้อยยี่สิบ คน เข้าสอบจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าศูนย์ รายงานการทดสอบทางการศึกษา ด้านการศึกษานอกระบบระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบเอ็ด คน เข้าสอบ สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน แปด คน เข้าสอบ หก คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า รวมทั้งสองระดับจำนวน สิบเก้า คน เข้าสอบ สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่เจ็ด ด้านที่สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หนึ่ง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรวิชาการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก สอง รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการทำพานบายศรี หลักสูตรวิชาการปลูกผักไฮโดรโปนิกในกล่องโฟม หลักสูตรวิชาการทำขนมโดนัทจิ๋ว กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการขับขี่ปลอดภัย กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สาม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สถานที่จัดกิจกรรม กศน.ตำบลศรีสุข และพื้นที่ตำบลศรีสุข สอง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนจำนวนสองแห่ง หนึ่ง บ้านหนังสือชุมชน บ้านลาด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีสุข อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม และ สอง บ้านหนังสือชุมชน บ้านดอนหวาย หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลศรีสุข อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านช่องทางเพจ กศน.ตำบล เฟซบุ๊ก กศน.ตำบลศรีสุข ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การทอผ้าไหมและผ้าฝ้ายแปรรูปบ้านลาด งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม พิธีถวายพระพรชัยมงคล ร่วมโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน.กลุ่มโซนตักกศิลา เข้าร่วมโครงการขยายผลการจัดการเรียนรู้โดยใช้การวิจัยในชั้นเรียน ร่วมโครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เข้าร่วมเป็นเจ้าภาพทอดเทียนพรรษาอำเภอกันทรวิชัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดบ้านหนองแคน ตำบลศรีสุข อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม กศน.ตำบลศรีสุข ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ